ที่อาคารศูนย์บริการและให้ข้อมูลนักท่องเที่ยวเทศบาลเมืองน่านอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านนายวิสิทธิ์ทวีสิงห์ปลัดจังหวัดน่านเปิดงานปศุสัตว์ร่วมใจกำจัดภัยโรคพิษสุนัขบ้าเพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเนื่องในวโรกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบรอบ 65 พรรษา
โดยออกหน่วยปศุสัตว์เคลื่อนที่ให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะครับ การผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมว รวมทั้งประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโรคพิษสุนัขบ้า ให้กับเจ้าของสัตว์และประชาชนทั่วไป เพื่อเป็นการควบคุมประชากรสุนัขและแมวในพื้นที่ รวมไปถึงการปลูกจิตสำนึกเลี้ยงสัตว์อย่างรับผิดชอบให้กับประชาชนนะครับ โดยมีพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองน่าน และในพื้นที่อำเภอภูเพียงนำสัตว์เลี้ยงมารับบริการในครั้งนี้เป็นจำนวนมากครับ